นี่คือรายงานพิเศษที่จะพาเจาะลึกเข้าไปในสมรภูมิความเชื่อครั้งสำคัญ ที่กำลังสั่นสะเทือนวงการพุทธศาสนาในประเทศไทยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากคลื่นแห่งศรัทธาลูกใหญ่ที่เรียกว่าพุทธวจนะ ซึ่งเป็นการเรียกร้องให้กลับไปสู่คำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้า แต่คำถามก็คือ อะไรล่ะครับ ที่เปลี่ยนคลื่นศรัทธานี้ให้กลายเป็นสงครามที่ดุเดือดบนโลกออนไลน์ จุดเริ่มต้นของแรงกระเพื่อมครั้งนี้ต้องบอกว่ามาจากการนำของพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสตถิพโล ที่จุดประกายให้ผู้คนหันกลับไปศึกษาคำสอนจากพระโอษฐ์โดยตรง ซึ่งแนวคิดนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆเลยครับ
การกลับสู่รากเหง้าครั้งนี้เนี่ยนะครับ ได้จุดกระแสความศรัทธาขึ้นมาอย่างมหาศาลเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เหมือนกับจุดไฟให้เกิดการถกเถียงที่เผ็ดร้อน รุนแรง จนกลายเป็นรอยร้าวทางความคิดที่ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ในสังคมชาวพุทธของเราครับ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยครับ การโต้เถียงทางปัญญาก็ถูกอัปเกรดกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบบนโลกออนไลน์ ที่เราเห็นการใช้ถ้อยคำที่รุนแรง การกล่าวหาโจมตี แล้วก็สาดโคลนใส่กันอย่างดุเดือดจากทุกฝ่าย ซึ่งท่ามกลางสมรภูมิที่วุ่นวายนี้เองครับ บทพิสูจน์ที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครถูกหรือใครผิดในเรื่องของหลักการอีกต่อไป แต่มันกลับไปอยู่ที่การกระทำของผู้ที่เรียกตัวเองว่าชาวพุทธ ซึ่งก็นำเราไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ครับ แล้วเราจะแยกแยะได้ยังไงล่ะ ในการสืบค้นครั้งนี้เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่ากระจกแห่งพระธรรมวินัยครับ ซึ่งก็คือตัวหลักคำสอนนี่แหละ มาส่องสะท้อนให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่า พฤติกรรมของคนสองกลุ่มนี้มันแตกต่างกันยังไง
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจคำว่าสาวกกันสักนิดหนึ่งก่อน ในที่นี้แปลตรงตัวเลยครับว่าผู้ฟังคำสอน แต่ประเด็นที่สำคัญกว่าป้ายหรือชื่อเรียก ก็คือความเป็นสาวกที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่คำพูด แต่วัดกันที่การลงมือทำการปฏิบัติตามคำสอนในชีวิตจริงต่างหาก
เอาละครับ เราจะมาเริ่มวิเคราะห์หลักฐานชิ้นแรกกันเลย นั่นก็คือโปรไฟล์ของสาวกที่แท้จริง ว่าพวกเขามีแนวทางปฏิบัติและแสดงออกกันอย่างไร
หัวใจของสาวกที่แท้จริงเลยก็คือ ความสอดคล้องกลมกลืนกันระหว่างสิ่งที่เชื่อกับการกระทำครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาที่ดี หรือที่เรียกว่าสัมมาวาจา การมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความรักความปรารถนาดี หรือเมตตา ไปจนถึงการมีใจที่นิ่งสงบ หรืออุเบกขา และที่สำคัญคือการใช้ปัญญาไตร่ตรองข้อมูล ไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนออกมาเป็นภาพเดียวกันเลยครับ
ทีนี้ลองมาพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างครับ มาดูโปรไฟล์ของสาวกเทียม ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว
จุดที่เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนที่สุดจุดหนึ่งก็คือเรื่องของวาจาหรือคำพูดนี่แหละครับ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะใช้คำพูดอย่างระมัดระวังเพื่ออธิบายธรรมะ แต่อีกฝ่ายกลับใช้คำพูดเป็นอาวุธเลยครับ ใช้ถ้อยคำหยาบคาย ด่าทอสาปแช่งเพื่อโจมตีทุกคนที่เห็นต่าง มันไม่ได้มีแค่คำพูดนะครับ มันยังสะท้อนลึกลงไปถึงสภาพจิตใจข้างในด้วย ฝ่ายหนึ่งมุ่งหาความสงบ แผ่เมตตาแม้กระทั่งกับศัตรู แต่อีกฝ่ายกลับถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธแค้น ความพยาบาท แล้วก็ความต้องการที่จะเอาชนะให้ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็มีแต่จะสร้างความทุกข์ให้ตัวเองและคนอื่น สไลด์นี้แสดงให้เห็นความแตกต่างที่สำคัญมากอีกข้อ นั่นก็คือเรื่องของศรัทธาครับ ฝ่ายหนึ่งคือศรัทธาที่มาพร้อมกับปัญญา รู้จักตั้งคำถามไตร่ตรองด้วยเหตุผล ในขณะที่อีกฝ่ายเป็นศรัทธาแบบหัวปักหัวปั๊มเชื่อมั่นในตัวบุคคล หรือกลุ่มอย่างไม่ลืมหูลืมตา แล้วก็พร้อมจะปกป้องด้วยอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเสมอ แต่ท่ามกลางการเปรียบเทียบทั้งหมดนี้มีคำสอนหนึ่งครับ ที่เปรียบเสมือนบททดสอบสุดท้าย เป็นมาตรฐานสูงสุดที่จะชี้วัดเลยว่าใครคือของจริง ในสถานการณ์ที่บีบคั้นที่สุด ประเด็นสำคัญจากคำสอนที่ทรงพลังนี้ก็คือ ไม่ว่าจะถูกกระทำย่ำยีเลวร้ายแค่ไหน ก็ไม่มีข้อยกเว้นให้กับการคิดร้าย หรือการอาฆาตแค้น ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือบททดสอบที่ท้าทายอย่างที่สุด แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์การปฏิบัติธรรมในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดเช่นกัน พอเรามองแบบนี้แล้วความขัดแย้งนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการหาว่าใครถูกใครผิดอีกต่อไปนะครับ แต่มันได้กลายมาเป็นกระจกบานใหญ่ที่ส่องสะท้อนให้เราเห็นสภาพจิตใจที่แท้จริงของแต่ละคนอย่างชัดเจน จากข้อมูลที่เราสำรวจมาทั้งหมดสามารถสรุปเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ที่อยากจะเป็นสาวกแท้ได้เลยครับ คือเริ่มจากการวางใจให้เป็นกลาง ไม่ว่าใครจะชมหรือจะด่า ใช้วาจาที่สุภาพนุ่มนวลในการอธิบายด้วยเหตุผล มองทุกคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เหมือนกันหมด และข้อที่สำคัญที่สุดคือ ใช้ทุกความขัดแย้งเป็นโอกาสในการหันกลับมามอง เพื่อขัดเกลาจิตใจของตัวเองครับ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากสมรภูมิศรัทธาครั้งนี้บ้าง สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ความเป็นสาวกที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่คำพูดสวยหรู หรือการป่าวประกาศว่าฉันคือใคร แต่มันพิสูจน์กันที่การกระทำครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่ศรัทธาของเรากำลังถูกท้าทายอย่างหนัก ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นแค่ปรากฏการณ์ในสังคมไทยเท่านั้น แต่มันได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้เป็นกระจกเงาบานใหญ่ให้เราทุกคนได้ลองย้อนกลับมามองดูตัวเองกันครับว่า เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้น พฤติกรรมของเรากำลังสะท้อนภาพของสาวกแบบไหนกันแน่
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรากฏการณ์ที่เอ่อต้องบอกว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนพอสมควรเลยในวงการพุทธศาสนาบ้านเรา ก็คือกระแสเรื่องพุทธวจนะอะครับ ที่เน้นว่าเราควรกลับไปศึกษาคำสอนดั้งเดิมจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งนำโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโล ซึ่งก็เอ่อจุดประกายความสนใจแล้วก็ศรัทธาได้มากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แต่ทีนี้พอมันเกิดความสนใจมากๆ มันก็ดันไปจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมาด้วยแบบร้อนแรงมากเลย
อือหือกลายเป็นเหมือนเอ่อสมรภูมิย่อมๆในโลกออนไลน์เลยนะคะ มีการใช้คำพูดที่แบบ โหค่อนข้างรุนแรงโจมตีกันไปมาเลยค่ะ
ครับ ระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนกับฝ่ายที่อาจจะเห็นต่างออกไป
ทีนี้ในข้อมูลที่เราได้มาศึกษาเนี่ยค่ะ มีมุมมองที่เอ่อน่าสนใจมาก เขาเสนอว่าให้ใช้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี่แหละ เป็นเหมือนกระจก
กระจก
ค่ะ เป็นกระจกแห่งพระธรรมวินัย เอาไว้ส่องดูความแตกต่างของคนที่บอกว่าตัวเองศึกษาพุทธวจนะเป็นสองกลุ่มเลยนะคะ คือสาวกพุทธวจนะแท้กับสาวกพุทธวจนะเทียม
โอ้โห แบ่งชัดเจนเลยนะครับ แท้กับเทียม
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญที่เขาเน้นคือไม่ใช่การไปตัดสินว่า เอ๊ะคำสอนใครถูกใครผิดนะ แต่เป็นการดูว่าการกระทำของคนที่เรียกตัวเองว่าสาวกะ หรือผู้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย มันสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองศึกษามาจริงหรือเปล่า
อ๋อ คือดูที่การปฏิบัติตัวโดยเฉพาะเวลาเจอเรื่องเอ่อกระทบกระทั่งหรือความขัดแย้งแรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันท้าทายอารมณ์มากๆ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองแกะรอยกันดู ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งกลุ่มนี้ แล้วการมองแบบนี้มันจะช่วยเราเข้าใจปรากฏการณ์นี้ลึกขึ้นยังไงบ้างครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เอ่อเนื้อหานี้สนใจแบ่งคนเป็นสองกลุ่มนี้มันมาจากอะไรก่อนครับ
ก็มาจากภาพความขัดแย้งที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ คือมันไม่ได้อยู่แค่ในวงคุยธรรมะหรือถกเถียงหลักการกันเงียบๆ แต่มันลามไปถึงการใช้วาจาที่เอ่อค่อนข้างก้าวร้าวหยาบคายมากๆในพื้นที่สาธารณะโดยเฉพาะในโลกออนไลน์
ครับ เห็นได้ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเนื้อหาก็เลยชี้ว่านี่แหละคือจุดที่ต้องพิจารณา การจะดูว่าใครเป็นสาวกแท้หรือเทียมเนี่ย ไม่ใช่แค่ฟังว่าเขาพูดอะไรหรือประกาศตัวยังไง แต่อยู่ที่การปฏิบัติจริงๆ ทางกายวาจาใจว่ามันสอดคล้องกับพระธรรมวินัยแค่ไหน โดยเฉพาะเวลาโดนวิจารณ์โดนโจมตี
เข้าใจแล้วครับ งั้นเรามาดูรายละเอียดกลุ่มแรกกันก่อนเลย สาวกพุทธวจนะแท้ที่เนื้อหาบอกว่าเป็นผู้ปฏิบัติจริง เขามีลักษณะยังไงบ้างครับ
กลุ่มแรกนะคะ สาวกแท้เนี่ยจุดเด่นที่เนื้อหาชี้เลยคือเรื่องสัมมาวาจา
สัมมาวาจา
ค่ะ เขาเปรียบเหมือนเป็นเกราะป้องกันตนเองเลยนะ
อืม เป็นกรอกป้องกัน
ค่ะ คือต้องเว้นขาดจากวจีทุจริต หรือความประพฤติชั่วทางวาจาสี่อย่างให้ได้
สี่อย่างมีอะไรบ้างครับ
ก็คือ หนึ่ง ไม่พูดเท็จ ไม่บิดเบือน สอง ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกกัน
ครับ
สาม อันนี้ชัดๆเลยคือไม่พูดคำหยาบ ไม่ด่าทอก้าวร้าว แม้แต่กับคนที่เราไม่เห็นด้วยมากๆก็ตาม
แม้กับฝ่ายตรงข้ามเลย
ใช่ค่ะ และสี่คือไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดแต่เรื่องมีสาระมีประโยชน์ ถูกกาลเทศะ เขาเน้นว่าสาวกแท้จะตระหนักว่าวาจาหยาบคายพวกนี้ มันคืออกุศลกรรมบท คือทางไปสู่ความไม่ดี มันตรงข้ามกับคำสอนเลย
เข้าใจครับ คือแค่เรื่องวาจานี้ก็เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากแล้ว
สำคัญมากค่ะ แล้วเนื้อหายังยกมาตรฐานที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ คือยกเอากงกระจูประสูตรหรืออุปมาด้วยเลื่อย มาเป็นบททดสอบจิตใจเลย
อ๋อ อุปมาด้วยเลื่อย เคยได้ยินครับ อันนี้ถือว่าสุดยอดแห่งการทดสอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าท่านวางสถานการณ์สมมุติที่แบบโหร้ายที่สุดเลยนะ คือสมมุติว่ามีโจรมาจับตัวเรา และเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเราสดๆเลย
โห แค่คิดก็
ใช่ไหมคะ แต่คำสอนคือแม้แต่ในขณะนั้น ถ้าจิตเราคิดประทุษร้ายโจรนั้น แม้แต่นิดเดียวก็ยังถือว่าทำตามคำสอนไม่ได้
และต้องทำยังไงครับขนาดนั้น
ต้องตั้งจิตไว้เลยค่ะว่า จิตเราจะไม่แปรปรวน เราจะไม่พูดคำชั่วร้าย เราจะเมตตาอนุเคราะห์เขา จะไม่มีความโกรธแค้น แล้วก็จะแผ่เมตตาแบบไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณ ไม่มีเวรไม่มีพยาบาทไปให้ถึงโจรคนนั้น แล้วก็สัตว์ทั้งหมดด้วย
โอ้ มาตรฐานสูงมากจริง ๆ ครับ
สูงมากค่ะ ทีนี้พอย้อนกลับมาเรื่องความขัดแย้งในปัจจุบัน เนื้อหาก็เลยชี้ว่า นี่แหละคือแนวทางปฏิบัติของสาวกแท้ เวลาเจอคนโจมตี วิจารณ์ ไม่ว่าจะว่าเรา หรือว่าครูอาจารย์เรา คือต้องพยายามวางใจเป็นอุเบกขาให้ได้ ไม่หวั่นไหวไปตามลมปาก
ครับครับ
ถ้าจำเป็นต้องชี้แจงก็ต้องใช้เหตุผล มีหลักฐานอ้างอิง แล้วที่สำคัญสุดๆ คือต้องใช้ปิยวาจา
ปิยวาจา
ค่ะ คำพูดที่สุภาพ อ่อนโยน แล้วก็ต้องมีเมตตาธรรมต่อคู่กรณีด้วยเสมอ เพราะถ้าตอบโต้ด้วยความรุนแรง มันก็มีแต่จะสร้างเวรสร้างภัยกันไปไม่จบสิ้น
ฟังดูเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนอย่างมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องวาจาทั้งเรื่องการวางใจ แต่นอกจากนี้มีเรื่องอื่นอีกไหมครับสำหรับลักษณะของสาวกแท้
มีค่ะ อีกแกนสำคัญที่เนื้อหาพูดถึงคือเรื่องปัญญา
ปัญญาไม่ใช่แค่ศรัทธาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันไป แต่ต้องใช้โยนิโสมนสิการ คือคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ แยบคาย
ครับ แล้วก็ใช้หลักกาลามสูตรควบคู่ไปด้วย คือไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ แค่เพราะฟังตามกันมา หรือเพราะเป็นครูบาอาจารย์ที่เรานับถือมาก
อ๋อ คือต้องใช้ปัญญาของตัวเองพิจารณาด้วยว่าอะไรถูกทำ ผิดทำ อะไรมีประโยชน์ อะไรเป็นโทษ
ๆ ถูกหลักการสองอย่างนี้มันไปด้วยกัน คือไม่เชื่อทันทีกาลามสูตร แต่พอได้ข้อมูลมาแล้วก็ต้องรู้จักคิด วิเคราะห์ แยกแยะด้วยปัญญาตัวเอง
เพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนออกมากล่าวหาหรือวิจารณ์พระอาจารย์คึกฤทธิ์อย่างนี้ สาวกแท้ตามนิยามนี้ เขาก็จะ
เขาก็จะไม่รีบโดดไปปกป้องแบบลับหูลับตา หรือว่ารีบไปตัดสินว่าฝ่ายตรงข้ามผิดแน่ ๆ แต่จะพยายามวางใจเป็นกลางก่อน รับฟังข้อมูลให้รอบด้าน แล้วค่อยๆเอามาเทียบเคียงกับหลักพระธรรมวินัย ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่ ทีนี้พอเราเห็นภาพนี้แล้ว มันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงพฤติกรรมอีกแบบ ที่เราเห็นกันเยอะมากในโลกออนไลน์นะครับ กลุ่มที่เนื้อหาเรียกว่า สาวกพุทธวจนะเทียม หรืออสัตตบุรุษ คือคนไม่ดี คนไม่สงบ กลุ่มนี้ลักษณะเป็นยังไงครับ
กลุ่มนี้เอ่อเนื้อหาชี้เลยว่า ลักษณะมันสวนทางกับคำสอนแบบเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ลักษณะเด่นที่สุดที่เห็นบ่อยๆ ก็คือ การใช้ผรุสวาจาเป็นอาวุธ
คำหยาบคายว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ คือใช้คำพูดก้าวร้าว หยาบคาย ด่าทอ สาปแช่ง บางทีลามปามไปถึงบุพการีของฝ่ายตรงข้ามเลย ซึ่งอันเนี้ยคือละเมิดหลักสัมมาวาจาอย่างชัดเจน เป็นอกุศลกรรมมาบทเต็มๆ
ครับ นอกจากคำพูดแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
จิตใจค่ะ จิตใจก็มักจะเต็มไปด้วยพยาบาท ความคิดเบียดเบียน มันสะท้อนออกมาจากข้อความที่เอ่อแสดงความโกรธแค้น อาฆาต อยากจะเอาชนะ อยากเห็นอีกฝ่ายเจ็บปวด ซึ่งมันตรงข้ามกับหลักเมตตากรุณาโดยสิ้นเชิงเลย
อืม
แล้วก็ยังรวมถึงการสร้างความแตกแยกด้วยนะคะ คือสาดโคลน ยุยงให้คนเกลียดชังกัน ซึ่งอันนี้ก็คือผิดหลักเรื่องการไม่พูดส่อเสียด หรือปิสุนาวาจา
ฟังดูแล้ว พฤติกรรมเหล่านี้มันเหมือนเป็นหลักฐานในตัวเองเลยนะครับว่า แม้ปากจะอ้างพุทธวจนะ อ้างคำสอน แต่การกระทำจิตใจมันไปคนละทางเลย
ใช่ค่ะ เหมือนอาจจะแค่จำคำสอนได้ แต่ยังไม่เข้าใจ หรือที่สำคัญคือยังไม่ได้นำไปปฏิบัติจริง
แล้วเนื้อหาเขาวิเคราะห์ไหมครับว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกมา ทั้งๆที่บอกว่าศึกษาพุทธวจนะเหมือนกัน
ๆ วิเคราะห์ไว้หลายแง่มุมค่ะ ไม่ได้ฟันธงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ประการแรกที่เขาพูดถึงคือเรื่องศรัทธาที่ไม่มีปัญญากำกับ หรือที่เรียกว่าอธิโมกข์
อาจิโมก
ค่ะ ในบริบทนี้หมายถึงความเชื่อมั่นในตัวบุคคล คือตัวพระอาจารย์อย่างแรงกล้ามากๆ จนอาจจะกลายเป็นยึดมั่นถือมั่นไป
อ๋อ พอครูโดนว่าก็เหมือนตัวเองโดนว่าไปด้วย เลยต้องปกป้องสุดตัว
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือปกป้องตัวตนปกป้องกลุ่ม โดยอาจจะไม่ได้ดูแล้วว่าวิธีการที่ใช้น่ะมันถูกทำถูกวินัยหรือเปล่า มันเลยเหมือนดาบสองคมนะคะศรัทธาเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันมากไปจนขาดการพิจารณา มันก็กลายเป็นปัญหาได้
เหมือนกับว่ารักครูมากจนอาจจะลืมคำสอนของครูไปชั่วขณะ
ทำนองนั้นเลยค่ะ ประการที่สองที่อาจเป็นไปได้คือการตามกระแส หรืออยากได้รับการยอมรับในกลุ่ม
อ๋อ แค่อยากเป็นพวกเดียวกัน
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจหลักธรรมอะไรลึกซึ้งหรอก แต่อยากรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่ดูแบบเออกำลังมาแรงกำลังถูกต้อง การแสดงออกที่ก้าวร้าวในโลกออนไลน์ มันอาจจะเป็นวิธีแสดงความเป็นพวกผองที่ง่ายที่สุดเร็วที่สุด
เข้าใจได้ครับ
แล้วก็ประการสุดท้ายอันนี้น่าสนใจมากที่เนื้อหาชี้ว่าเป็นไปได้ คืออาจจะมีผู้ไม่ประสงค์ดีแฝงตัวมาหรือที่เรียกว่า false flag
False flag ยังไงครับ
คืออาจจะมีคนที่ไม่ใช่ผู้สนับสนุนพุทธวจนะจริง ๆ หรืออาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือใครก็ตามที่อยากทำลายภาพลักษณ์นะคะ แกล้งทำตัวเป็นสาวก แล้วก็เข้าไปโพสต์ข้อความหยาบคายมากๆ ก้าวร้าวมากๆ เพื่อจงใจเลยนะ ให้คนทั่วไปรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีกับกลุ่มพุทธวจนะทั้งหมด
อ๋อ เป็นกลยุทธ์ทำลายความน่าเชื่อถือว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ในความขัดแย้งต่างๆ ไม่ใช่เรื่องแปลก
ประเด็น false flag นี่น่าคิดมากเลยนะครับ มันทำให้การมองปรากฏการณ์นี้ซับซ้อนขึ้นมาอีกเยอะเลย แล้วพอพิจารณาทั้งหมดนี้ทั้งสาวกแท้ สาวกเทียม แรงจูงใจต่างๆ เนื้อหาสรุปภาพรวม หรือมีข้อเสนอแนะอะไรทิ้งท้ายไว้บ้างครับ
ค่ะ เนื้อหาสรุปว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเหมือนบทพิสูจน์ครั้งสำคัญเลยนะสำหรับคนที่สนใจศึกษาพุทธวจนะ แล้วเราก็ไม่ควรจะไปเหมารวม ว่าทุกคนที่ใช้คำพูดรุนแรง จะต้องเป็นสาวกแท้หรือสาวกเทียมไปทั้งหมด แต่ควรจะใช้พระธรรมวินัยนี่แหละ เป็นเหมือนแว่นขยาย ส่องดูการกระทำดูเจตนาอย่างพิจารณา ไม่ด่วนตัดสิน
ครับ และสำหรับคนที่อยากจะเป็นสาวกแท้จริง ๆ ท่ามกลางความขัดแย้งแบบนี้ มีแนวทางปฏิบัติแนะนำไหมครับ
มีค่ะ เนื้อหาให้ข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติไว้ชัดเจนเลย อาจจะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกคือการจัดการภายในใจตัวเอง อันนี้สำคัญมาก
จัดการใจตัวเอง
ใช่ค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง คือฝึกวางใจให้เป็นกลางเป็นอุเบกขา ให้รู้เท่าทันโลกธรรมแปดนะคะ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทา สุขทุกข์พวกนี้
ไม่ยินดียินร้ายจนเกินไป
ใช่ค่ะ สอง คือหมั่นตรวจสอบกิเลสในใจตัวเอง ใช้ความขัดแย้งนี้แหละเป็นกระจกส่อง โทสะ มานะ ทิฏฐิของเราเอง เป้าหมายคือขัดเกลาตัวเองไม่ใช่ไปเพ่งโทษคนอื่น
ครับ
และ สาม คือ ตระหนักเรื่องกรรมอยู่เสมอ ว่าทุกคำพูด ทุกการกระทำทุกคำคิด มันมีผลตามมานะ สาวกแท้ย่อมต้องเกรงกลัวผลของบาปอกุศลอยู่แล้ว
นี่คือการจัดการภายใน แล้วการแสดงออกภายนอกล่ะครับ
ส่วนที่ สอง คือการแสดงออกภายนอกอย่างเหมาะสมค่ะ ก็คือ หนึ่ง ถ้าจำเป็นต้องชี้แจง ก็ต้องทำด้วยเหตุผลและใช้ปิยวาจา อ้างอิงหลักธรรมหลักฐาน พูดด้วยความสุภาพอ่อนโยนแต่เมตตาให้โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ถือเป็นการปฏิบัติบูชาธรรมที่สูงสุดเลยค่ะ
เป็นแนวทางที่ชัดเจนมากครับ ทั้งการจัดการภายในและการแสดงออกภายนอก สรุปแล้วจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ดูเหมือนว่าแก่นแท้ของความเป็นสาวกแท้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การประกาศตัว ไม่ได้อยู่ที่การสังกัดกลุ่มหรืออยู่ฝ่ายไหนเลย
ไม่เลยค่ะ
แต่มันพิสูจน์กันที่การนำคำสอนมาปฏิบัติจริง ๆ จนมันแสดงออกมาเป็นการกระทำที่สงบเรียบร้อย วาจาที่สุภาพอ่อนโยน แล้วก็ใจที่มันเปี่ยมด้วยเมตตาจริงๆ
ใช่ค่ะ
แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือเจอคนที่เห็นต่างแบบสุดขั้วก็ตาม อันนี้คือเครื่องยืนยันที่แท้จริงเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และประเด็นที่เอ่อน่าจะชวนให้คิดต่อได้จากเรื่องนี้ก็คือว่า ในเมื่อการจะแยกแยะเจตนาจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมภายนอกเนี่ย มันซับซ้อนมาก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่มีปัจจัยเรื่อง false flag เข้ามาปะปนได้ด้วย
ครับ จริง
มันทำให้การที่เราจะตัดสินคนจากสิ่งที่เห็นแค่เปลือกนอกเนี่ยมันอันตรายมากนะ
ใช่เลยครับ
คำถามที่น่าสนใจก็คือ ปรากฏการณ์แบบเนี้ยมันสะท้อนความท้าทายของการรักษาความซื่อตรงต่อหลักการทางจิตวิญญาณในยุคดิจิทัลนี้ยังไงบ้างคะ ในยุคที่ความขัดแย้งมันแพร่กระจายไปเร็วมาก แล้วก็เปลือกนอกที่เราแสดงออกกันเนี่ย มันอาจจะบดบังความเข้าใจหรือเจตนาที่แท้จริงข้างในได้อย่างง่ายดายเหลือเกิน
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งครับ
ยินดีค่ะ